กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับแต่เป็นเรื่องราวของแดนหญิง พอดีว่าผมไปได้ข้อมูลมานะครับผมก็เลยจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะถึงการใช้ชีวิตหรือว่าข้อแตกต่างนะครับระหว่างแดนหญิงกับแดนชายมีอะไรบ้างนะครับที่มันเป็นจุดพีคหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะครับมาฟังกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของชุดนอนนะครับในแดนหญิงนะครับจะมีชุดนอนขายซึ่งชุดนอนตรงนี้นะครับจะเหมือนข้างนอกเลยนะครับเป็นลายการ์ตูนเป็นลายคิตตี้ลายโดเรมอนหรือที่ทรงซ้อชอบใส่กันนะครับลายหลุยติ๊งต้องนะครับใส่ไปเดินตลาดใส่ไปเต้นพูลวิลล่าลักษณะแบบนี้นะครับเขามีขายอยู่ในแดนหญิงนะครับนักโทษหญิงสามารถซื้อชุดนอนเหล่านี้ใส่ได้นะอาบน้ำเสร็จก็ใส่ชุดนอนนอนกันเลยนะครับนะ อย่างต่อมานะครับนั่นก็คือนะครับที่นอน ปกติแล้วนะครับเวลาเราเข้าไปในเรือนจำเนี่ยเขาจะมีผ้าห่ม3ผืนให้นะครับนะ แต่สำหรับแดนหญิงนะครับเขาจะมีผ้าห่มลายการ์ตูนนะครับนะขายในแดนหญิงใครมีสตุ้งสตังนะครับสามารถซื้อผ้าห่มลายคิตตี้ สามารถซื้อผ้าห่มลายโดเรมอนนะครับไปปูนอนหรือว่าไปห่มได้เลยนะครับนะ อย่างต่อมานะครับ ในเรือนจำ ปกติแล้วนะครับจะใช้ผ้าห่มที่เรือนจำแจกนะครับในการทำเป็นหมอนนะครับสำหรับนอนแต่ในแดนหญิงนะครับจะมีหมอนขายซึ่งมันแตกต่างจากแดนชายนะครับถ้าเป็นแดนชายเนี่ยเวลาทำหมอนก็คือเอาเสื้อมานะครับแล้วหาเศษผ้ามายัดนะครับนะแล้วก็มัดเป็นหมอนหรือไม่ก็เอาผ้าห่ม3ผืนที่เจ้าหน้าที่แจกนะครับ ผืนหนึ่งเราก็จะพับเป็นหมอนนะครับแต่แดนหญิงนี่จะมีหมอนขายโดยเฉพาะเลยนะครับนะต่อมานะครับนั่นก็คือนะครับในแดนหญิงจะมีถุงเท้าและผ้าเช็ดหน้า ลายการ์ตูนลายสวยๆขายนะนี่ก็คือสิ่งที่แตกต่างเพราะว่าแดนชายจะไม่มีนะครับนะลักษณะแบบนี้ขายนะครับนะแต่แดนหญิงเขามีขายนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือการอาบน้ำนะครับ การอาบน้ำของแดนหญิงนะครับลักษณะคล้ายๆกับแดนชายก็คือจะถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะครับนะ แต่ว่าบางคนนะครับก็อาจจะมีนะครับนะใส่เสื้อในกางเกงในอาบอยู่บ้างนะครับนะถ้าหากใครเขาขี้อายหน่อยเขาก็จะนะครับเอาผ้าเช็ดตัวมานุ่งกระโจมอกนะครับแล้วก็อาบนะแต่ใครอยู่นานๆนะครับนะไม่อายกันแล้วก็ถอดเสื้อผ้านะครับนะโชว์งานกันเลยนะครับนะอาบเป็นปกติเหมือนกับผู้ชายนั่นเองนะครับนะ ในแดนหญิงนะครับจะมีนะครับอาคารแม่และเด็กสำหรับไว้เลี้ยงเด็กอ่อนนะครับนะในกรณีที่นักโทษหญิงนะครับท้องแล้วเข้าไปคลอดในเรือนจำนะครับเขาจะมีอาคารไว้เฉพาะเลยนะครับนะไว้สำหรับนะครับเลี้ยงเด็กทารก ไว้สำหรับให้แม่เด็กอยู่กับเด็กนะครับนะ ตัวเลขผมไม่แน่ใจนะครับว่าประมาณ2ปีหรือเปล่านะครับเขาถึงจะติดต่อญาตินะครับให้มารับตัวเด็กออกไปเลี้ยงออกไปอุปการะข้างนอกในกรณีที่ไม่มีญาติมารับนะครับเขาจะเอาเด็กไปไว้ที่สถานสงเคราะห์นะครับนะเพราะว่าเด็กต้องได้รับการศึกษาเด็กต้องอยู่ในสถานที่หรือว่าในสภาพแวดล้อมที่มันดีกว่าคุกนะครับอันนี้เราต้องมองในมุมของนะครับการใช้ชีวิตด้วยนะครับเพราะว่าในคุกเนี่ยนะครับมันก็มีแต่อาชญากรนะครับนะแล้วสภาพความเป็นอยู่นะครับมันไม่เหมือนกับข้างนอกนะครับนะข้างนอกเด็กยังได้รับโอกาสนะครับที่จะได้เรียนหนังสือเด็กยังได้รับโอกาสนะครับที่จะนะครับเข้าถึงการศึกษาดังนั้นนะครับถ้าระยะเวลาภายใน2ปีนะครับนะไม่มีญาติไปติดต่อนะครับเขาก็จะเอาเด็กเนี่ยออกมาไว้ข้างนอก ไว้ตามสถานสงเคราะห์ไว้ตามนะครับสถานที่ของรัฐที่รับเลี้ยงหรือว่ารับอุปการะเด็กเหล่านี้ต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของนักโทษที่ท้องนะครับเวลานักโทษคนไหนก็แล้วแต่นะครับที่ท้องแล้วเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วคลอดลูกออกมานั่นเท่ากับคุณมีเพิ่มอีกหนึ่งชีวิตนะครับในการที่ต้องดูแลในการที่ต้องนะครับเลี้ยงดูดังนั้นนะครับนักโทษที่ท้องหรือว่าคลอดลูกในเรือนจำเนี่ยมันจะมีสิทธิพิเศษในการได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษมากกว่านักโทษหญิงทั่วๆไปนะอันนี้คือกฎระเบียบหรือว่าหลักเกณฑ์ที่เขาวางไว้เลยนะครับนะสำหรับกรณีที่เป็นนักโทษที่ท้องแล้วก็คลอดลูกในเรือนจำอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงในแดนหญิงนั่นก็คือนะครับเรื่องของกองงานนะครับนะหรือว่ากิจกรรมต่างๆในแดนหญิงเนี่ยมันจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนโยคะการเรียนนาฏศิลป์นะครับนะหลักๆเลยของกองงานในแดนหญิงนะครับมักจะเป็นกองงานอาหารนะครับนะทำอาหารต่างๆเพื่อนำออกไปขายในตลาดนัดสัญจรเพื่อขายในแต่ละวันในเรือนจำนะครับนะแล้วบางเรือนจำเนี่ยเขาจะมีบูธขายอาหารอยู่หน้าเรือนจำนะครับบางทีมีร้านกาแฟร้านนวดนะนักโทษหญิงที่มีความประพฤติดีนะครับหรือว่าใกล้พ้นโทษแล้วนะครับก็จะออกมาอยู่ในสถานที่เหล่านี้นะครับเวลาเราไปเยี่ยมญาติอย่างนี้บางทีเราไปเจอนะครับร้านนวดที่อยู่หน้าเรือนจำแล้วเป็นผู้หญิงเป็นนักโทษหญิงออกมาบริการร้านกาแฟอย่างนี้นะครับก็เป็นนักโทษหญิงออกมาขายนะแล้วเวลาเขาทำกิจกรรมนะครับภายในแดนหญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะนะครับหรือว่า การรำนาฏศิลป์การเล่นดนตรีไทยนะครับนะหรือว่าวงดนตรีอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ มันจะเป็นงานโชว์เป็นหลักนะครับเวลามีแขกเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะตัวแทนพระองค์เข้าไปในเรือนจำอย่างนี้นะครับเข้าไปดูโครงการต่างๆนะครับนักโทษหญิงที่ฝึกฝนนะครับกิจกรรมเหล่านี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นรำไทยโยคะอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมาแสดงโชว์ให้กับแขกที่เข้าไปในเรือนจำนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับการหาเงินบริจาคให้กับแดนหญิงนะอันนี้ถือว่าเป็นนะครับ signature อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเวลาเขาฝึกนะครับจนชำนาญฝึกจนสวยงามแล้วนะครับเขาก็จะไปเล่นที่แดนชายนะถือว่าเป็นโครงการนะครับบริจาคสัญจรเลยก็ว่าได้นะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับก็ให้นักโทษชายเนี่ยบริจาคถามว่าทำไมเขาถึงหาเงินบริจาค เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าแดนหญิงเนี่ยจะมีแม่ที่คลอดลูกอยู่ในแดนหญิงนะครับจะมีเด็กทารกมีเด็กน้อยนะครับอยู่ในแดนหญิงงบประมาณนะครับที่ทางภาครัฐให้อาจจะไม่เพียงพอนะครับเขาจึงไปทำกิจกรรมนะครับเพื่อขอรับบริจาคจากแดนชายนะครับมาซื้อเสื้อผ้าเด็กอ่อนมาซื้อแพมเพิร์สซื้อนมนะหรือนะครับซื้อชุดชั้นในให้กับนะครับนักโทษหญิงที่ไม่มีญาตินะครับนะขาดญาติขาดมิตรนะครับที่จะส่งเงินให้นะครับไม่มีชุดชั้นในไม่มีเสื้อในใส่ลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็จะไปเล่นนะครับหรือว่าไปทำกิจกรรมนะครับในแดนชายเพื่อขอรับบริจาคนะเวลาเขาไปเล่นนะครับถ้าเราจะบริจาคให้แดนหญิงเราก็ไปสแกนนะครับนะซื้อเป็นของเป็นน้ำเป๊ปซี่2ขวดราคา40 บาทแต่เป็นการบริจาคนะครับเงินก็จะเข้าไปสู่แดนหญิงลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแดนหญิงนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม